ครับ นี่นะ อาจารย์พ่อครับรับเหมาครับ รับเหมาผสมปูน อาจารย์พ่อครับช่าง มือหนึ่งครับ เดี๋ยวครับมือวิธี ปูกระเบื้องน้ำนะครับพี่น้อง รับเหมาผสมปูนครับ คือว่ามันชันเนาะแบบ นี่อาจารย์พ่อครับช่าง มือหนึ่งนะครับหมู่บ้าน แล้วมาปลูกกระเบื้องอากาศชาบแล้วครับพี่น้อง ที่ตะปูหน้าต่างครับ ปลูกกระเบื้องครับตอนนี้ก็ ได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวพาไปชมการ ปลูกกระเบื้องนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับพี่น้อง รับเหมานะครับ เดี๋ยวพาไปชมครับครับ ครับ พามาวิธีอันหนึ่งครับ
30
ทำยังไงครับอาจารย์พ่อ ขั้นแรก ชุบน้ำครับ ชุบน้ำแล้วก็ เอาปูนใส่ครับ เดี๋ยวติดต่อได้นะครับพี่น้อง รับเหมา
ดีแม่เลย
แล้วก็เอาแปะเลยนะครับ ไม่ยากนะครับ เนี่ย ง่ายๆนะครับ ก็ติดต่อได้ครับพี่น้องอาจารย์พ่อครับ เรื่อยๆนะครับ ได้นะครับ รับเหมา ต่อเติมบ้านนะครับเฮ็ดบ้านนะครับ
ยังต้อง
ตกแต่ง
ยังเหลือ
บ้าน ราคากันเองนะครับ ก็ได้ รายได้เนาะนะครับ ก็ จ้าง วุฒิสิทธิ์กับอาจารย์พ่อได้นะครับผม ไป ต่อเติมบ้านนะครับ ต่อได้ครึ่งนึงแล้วครับพี่น้องครับ ก็ รับเหมานะครับ ให้อาจารย์พ่อ ปูกระเบื้องไปเรื่อยๆนะ ติดต่อได้นะครับพี่น้องนะครับ ทาง Facebook วุฒิกาฬสินธุ์เลยนะครับ เดี๋ยว ไปมา พบใหม่นะครับพี่น้อง นี่ก็ฉาบเสร็จแล้วครับ แล้วก็ตู้หน้าต่างนะครับ แล้วก็ กระเบื้องนะครับ กระเบื้องเนาะนะครับ พบเจอกันครับผม ขอบคุณครับ ทุกท่านครับผม